นะคะ เด็ดไว้ค่ะ เด็ดไว้ เด็ดก้าน ประณีตแล้วยังเป็นแบบนี้นะคะ ประณีตแล้วยังหลุด ค่อยๆทำแล้วก็ยังหลุดนะคะ ต้องจับให้ถูก ครกตำเราก็ใช้เครื่องบดก็ได้ ก้านเขาจะไม่เหนียว เด็ดแบบ เร็วนะคะ มันก็จะติดออกไปแบบนี้ เม็ดของเขาก็จะหลุด ก็จะไม่สวยนะคะ ต้องค่อย วันนี้เอา คลิป เอาพริกแห้งมาให้ชมนะคะ นี่ ถ้าเรา สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ประภานีได้พริกแห้งนะคะ พริกแห้ง จะมาเด็ดการคะเราก็ไม่รู้ว่าการตากการขั้นตอนการตากนะคะ สะอาดหรือเปล่านะคะ ถ้าทำแบบนี้มันก็จะดูง่าย เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกพืชผัก เอาก้านออกแล้วก็ใส่ถุงเก็บไว้หรือไม่ก็นำไปคั่วนะคะ ก้านเขาจะไม่เหนียว ค่อยๆเด็ด มีวิธีนะคะ เขาเรียกว่ามีวิธี นี่ ถ้าเราทำรีบร้อนเราก็จะได้ของไม่สวย ขนาดว่า ก้านเขาจะไม่เหนียว แกะค่อนข้างลำบาก ถ้าเราเอาตัวนี้ออกนะคะ เอาหัวตรงนี้ออก ต้องใช้แรงนิดหนึ่งนะคะ ใส่กะละมัง ใส่กะละมังไว้นะคะ ค่ะ ขอบคุณผู้ติดตาม ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ ชมคลิปแล้ว ช่วย กดหัวใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ชมผู้สนับสนุนให้ด้วยพริกไว้นะคะ ได้มาหนึ่งถุง พริกแห้งสวยมากนะคะ ก็จะเก็บไว้ได้นานนะคะ ดีกว่าเราต้องไปซื้อเขานะคะ ซึ่งการซื้อของของนะครกตำเราก็ใช้เครื่องบดก็ได้ กินเองก็จะรู้ ก็จะเน้นถึงความสะอาดด้วย นะคะ เด็ดไว้ค่ะ เด็ดไว้ เด็ดก้าน ค่ะเราก็ไม่รู้ว่าการตากการขั้นตอนการตากนะคะ สะอาดหรือเปล่านะคะ ถ้าทำแบบนี้มันก็จะดูง่าย เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกพืชผักเด็ดแบบ เร็วนะคะ มันก็จะติดออกไปแบบนี้ เม็ดของเขาก็จะหลุด ก็จะไม่สวยนะคะ ต้องค่อย ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมนะคะ เด็ดไว้ค่ะ เด็ดไว้ เด็ดก้าน เหี่ยวเหี่ยวมันเป็นพริกบ้านนะคะ พริกบ้าน ครกตำเราก็ใช้เครื่องบดก็ได้ ประณีตแล้วยังเป็นแบบนี้นะคะ ประณีตแล้วยังหลุด ค่อยๆทำแล้วก็ยังหลุดนะคะ ต้องจับให้ถูก เหี่ยวเหี่ยวมันเป็นพริกบ้านนะคะ พริกบ้าน ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ก้านเขาจะไม่เหนียว เอาก้านออกแล้วก็ใส่ถุงเก็บไว้หรือไม่ก็นำไปคั่วนะคะ เด็ดแบบนี้นะคะ เด็ดแบบนี้นะคะ ครกตำเราก็ใช้เครื่องบดก็ได้ แบบนี้แล้วก็เก็บไว้ แล้วค่อยๆเด็ด มีวิธีนะคะ เขาเรียกว่ามีวิธี นี่ ถ้าเราทำรีบร้อนเราก็จะได้ของไม่สวย ขนาดว่าเด็ดแบบ เร็วนะคะ มันก็จะติดออกไปแบบนี้ เม็ดของเขาก็จะหลุด ก็จะไม่สวยนะคะ ต้องค่อยจะเก็บไว้ได้นานนะคะ ดีกว่าเราต้องไปซื้อเขานะคะ ซึ่งการซื้อของของนะ พริกแห้งเราก็เอาจากพริกสด พริกสดที่สุกแล้วนะคะ เอามาตากแห้ง เราก็ วันนี้เอาคลิป เอาพริกแห้งมาให้ชมนะคะ นี่ ถ้าเรา วันนี้เอาคลิป เอาพริกแห้งมาให้ชมนะคะ นี่ ถ้าเรา ก้านก็จะหักง่ายอย่างนี้ เวลาเด็ดก็จะหัก เราก็ต้องแกะตัวนี้ออกด้วย เหี่ยวเหี่ยวมันเป็นพริกบ้านนะคะ พริกบ้าน ไม่มีฝุ่นเข้านะคะ เวลาที่เราต้องการใช้ก็นำไปคั่ว ถ้าเราไม่ตำเองกับมือกับครกนะคะ ใช้ก็นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ปณีตแล้วยังเป็นแบบนี้นะคะ ปณีตแล้วยังหลุด ค่อยๆทำแล้วก็ยังหลุดนะคะ ต้องจับให้ถูก ก้านก็จะหักง่ายอย่างนี้ เวลาเด็ดก็จะหัก เราก็ต้องแกะตัวนี้ออกด้วย ค่ะ ขอบคุณผู้ติดตาม ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ ชมคลิปแล้วช่วยกดหัวใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ชมผู้สนับสนุนให้ด้วย ปณีตแล้วยังเป็นแบบนี้นะคะ ปณีตแล้วยังหลุด ค่อยๆทำแล้วก็ยังหลุดนะคะ ต้องจับให้ถูก เอาก้านออกแล้วก็ใส่ถุงเก็บไว้ หรือไม่ก็นำไปคั่วนะคะ กินเองก็จะรู้ ก็จะเน้นถึงความสะอาดด้วย ก้านเขาจะไม่เหนียว พริกไว้นะคะ ให้มาหนึ่งถุง พริกแห้งสวยมากนะคะ นะคะ เด็ดไว้ค่ะ เด็ดไว้ เด็ดก้าน วันนี้เอาคลิป เอาพริกแห้งมาให้ชมนะคะ นี่ ถ้าเราเด็ดแบบเร็วนะคะ มันก็จะติดออกไปแบบนี้ เม็ดของเขาก็จะหลุด ก็จะไม่สวยนะคะ ต้องค่อยนะคะ เด็ดไว้ค่ะ เด็ดไว้ เด็ดก้าน ค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ ชมคลิปแล้ว ช่วย กดหัวใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ชมผู้สนับสนุนให้ด้วย ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ ชมคลิปแล้ว ช่วย กดหัวใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ชมผู้สนับสนุนให้ด้วย